anyeong ae 입니다 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ anyeong ae Channel ช่องที่จะพาทุกคนเข้าไปในโลกกวางยา และมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับ 4 สาว aespa
สำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของ aespa กับเพลงในอัลบั้มใหม่ของพวกเธอนะครับกับอัลบั้มมินิอัลบั้มที่ 2 ที่มีชื่อว่า Girls นั่นเอง ในวันที่ 8 กรกฎาคมนี้แล้วนะครับทุกคนเวลา 11 โมงของประเทศไทยนะครับเหลืออีกเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นหลังจากนี้ไปนะสาวๆ aespa นั้นก็จะปล่อยเพลงใหม่ออกมาแล้วกับเพลงที่มีชื่อว่า Girl ชื่อเดียวกันกับมินิอัลบั้มนี้เลยนะครับแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยได้มีการออกมาให้คำสัมภาษณ์นะครับของสาวๆ aespa ทั้ง 4 คนในรายการนะครับที่มีชื่อว่า A Daisy Check-in นะครับซึ่งรายการนี้เนี่ยความยาวทั้งหมดก็อยู่ที่ประมาณ 6 นาที 59 วินาทีนะครับเป็นการสัมภาษณ์กันระหว่างพิธีกร MC ประจำรายการ แล้วก็สาวๆ aespa นะครับที่มานั่งให้สัมภาษณ์แบบว่ามีการพูดคุยกันผ่านการวิดีโอคอลระหว่าง 4 สาว aespa แล้วก็ MC รายการนั่นเอง ซึ่งในรายการครั้งนี้เนี่ยก็มีการพูดคุยกันเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็สาวๆ aespa ของพวกเรานั้นเนี่ยก็ได้ตอบโต้เป็นภาษาอังกฤษไปด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งคำถามนะครับก็จะมีหลากหลายคำถามเลย ในช่วงแรกๆของรายการเนี่ยก็จะเป็นคำถามเกี่ยวกับการแสดงที่งานโคเชล่าของสาวๆ aespa ที่มีการโชว์พิเศษนะครับในเพลง Life Too Short ซึ่งสาวๆนั้นก็ให้คำตอบไปว่าการตอบรับที่ได้กลับมากับ Life Too Short ในครั้งนี้เนี่ย feedback ดีมากๆเลย แฟนๆเนี่ยชอบเพลงนี้กันมากๆ และพวกเธอนั้นก็รู้สึกว่าชอบการแสดงนี้ของสาวๆ aespa และพวกเธอเนี่ยก็รู้สึกดีมากๆเลยที่แฟนๆนั้นให้การตอบรับกับ Life Too Short ได้ดีนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการพูดคุยกันเกี่ยวกับการเตรียมตัวสำหรับอัลบั้มใหม่มินิอัลบั้มที่2นะครับและก็มีคำถามที่ MC นั้นเนี่ยถามกับสาวๆทั้ง 4 คน ว่าในอัลบั้มใหม่ที่จะปล่อยออกมานี้นั้นเนี่ยแต่ละคนชอบเพลงอะไรในอัลบั้มกันบ้าง ซึ่งคำตอบของแต่ละคนนั้นนะครับก็ทำเอาแฟนๆที่ติดตามรายการนี้ แล้วก็ติดตามการคัมแบ็กครั้งนี้ของ aespa เนี่ยถึงกับอึ้งไปเลย เพราะว่าสาวๆทั้ง 4 คนนั้นเนี่ยไม่ได้ตอบเพลง Girls นะครับที่เป็นเพลง title ของมินิอัลบั้มนี้เลยดูเหมือนว่าสาวๆทั้ง 4 คนนั้นจะไม่ค่อยชอบเพลง Girls สักเท่าไหร่หรือว่าอาจจะไม่ถูกจริตจะไม่ถูกหูนะครับแต่ว่าคำตอบของแต่ละคนเนี่ยก็จะมีเพลงของแต่ละคนที่ชื่นชอบในอัลบั้มนี้อย่างของหนิงหนิงเองนะครับก็ได้บอกเอาไว้ว่าเธอนั้นเนี่ยค่อนข้างชอบเพลง Lingo เป็นพิเศษเลย เพราะว่าเธอนั้นชอบเนื้อหาของเพลง ชอบความรู้สึกของเพลงนะครับหลังจากที่ได้ร้องแล้วก็ได้ฟังเพลงนี้แล้ว มันค่อนข้างสนุกสนานดี แล้วก็มันเป็นเพลงที่ทำให้เธอเนี่ยรู้สึกว่านี่แหละคือเพลงที่ดีมากๆเลยสำหรับหนิงหนิงนอกจากนั้นนะครับพี่ใหญ่ของเราอย่างคาริน่าก็ได้บอกไว้เช่นเดียวกันว่าคาริน่าเนี่ยชื่นชอบเพลง Illusion นะครับเหมือนกันกับ giselle เลย เพราะว่าเพลงนี้เนี่ยมันเจ๋งมากๆ เป็นเพลงที่มี sound ที่ดีแล้วก็แปลกประหลาดนะครับแต่ว่าเป็นเพลงที่โดยรวมแล้วเนี่ยเจ๋งมากๆ โดยเฉพาะท่าเต้นของเพลงเนี่ยเธอก็ค่อนข้างชอบมันเป็นพิเศษเลย หลังจากที่มีการโชว์เต้นแล้วก็ได้ร้องเพลงนี้นะครับทุกอย่างเนี่ยคาริน่าบอกว่าชอบ Illusion เหมือนกันกับ giselle ซึ่ง giselle นะครับก็ได้บอกมาเลยว่าเธอนั้นเนี่ยค่อนข้างชอบ Illusion เป็นพิเศษ เพราะว่าเป็นเพลงที่ได้โชว์พลังเสียงได้โชว์เนื้อเสียงของแต่ละคนพร้อมกับเป็นเพลงที่ค่อนข้างที่จะใช้ทักษะในการร้องของแต่ละคนนั้นได้อย่างดีเลยนะครับทั้งลายประสานเอ่ยทั้งการใช้เสียงเอ่ย ทั้งการใช้ลูกเล่นของเสียงเอ่ยนะครับทุกอย่างเนี่ยอยู่ในเพลง Illusion นี้หมดเลย giselle ก็บอกว่าเธอนั้นเนี่ยค่อนข้างชอบการใช้ทักษะแบบนี้ในการร้องเพลง Illusion นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีอีกหนึ่งเพลงที่ giselle บอกว่าชื่นชอบนะครับในอัลบั้มนี้นั่นก็คือเพลงที่มีชื่อว่า ICU นั่นเองนะครับ giselle เนี่ยได้มีการบอกแฟนๆเอาไว้ด้วยว่าเพลงนี้ถ้าทุกคนได้ฟังแล้วทุกคนจะรู้สึกเหมือนได้รับพลังเข้ามานะครับหลังจากที่ฟังเพลงนี้ไปและถ้าหากว่าฟังแล้วเนี่ยทุกคนจะได้รู้เลยว่าเสียงของแต่ละคนนั้นเนี่ยเพราะขนาดไหน member แต่ละคนนั้นใช้เสียงยังไงในการร้องซึ่งก็เป็นอะไรที่ทำให้แฟนๆเนี่ยลุ้นกันมากๆเลยนะครับแล้วก็อยากฟังเพลง ICU มากๆนอกจาก giselle เนี่ยที่บอกว่าเพลง ICU นั้นเป็นอีกหนึ่งเพลงในอัลบั้มนี้ที่น่าสนใจ Winter เนี่ยก็ยังได้ตอกย้ำนะครับความน่าสนใจของ ICU ไว้ด้วยเพราะว่า Winter เนี่ยก็เลือกเพลง ICU นะครับให้เป็นเพลงที่ชื่นชอบที่สุดในอัลบั้มนี้ Winter เนี่ยได้บอกเอาไว้ว่าเธอค่อนข้างชอบเพลงแนวอะคูสติกซึ่งเพลง ICU นี้ก็จะเป็นเพลงแนวอะคูสติกแนวเพลงที่น้องหนาวเนี่ยชื่นชอบเป็นพิเศษนะครับยิ่งมีการตอกย้ำมาแล้วนะครับว่าเพลง ICU นั้นเนี่ยน่าสนใจมากๆแฟนๆเนี่ยลุ้นกันมากๆแล้วก็อยากฟัง ICU กันมากๆในวันนี้นะครับตอน 11 โมงหลังจากที่ปล่อย MV แล้วก็เพลง title อย่างเพลง Girls ออกมาแล้วนะครับทุกเพลงในอัลบั้มเนี่ยก็จะปล่อยออกมาให้ทุกคนนั้นได้ฟังได้ stream กันเลยในแพลตฟอร์มการฟังเพลงการ stream เพลงเนี่ยทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับยังไงใครที่รอฟัง ICU หรือว่าเพลงอื่นๆในอัลบั้มนะครับอย่าง Lingo รวมไปถึงเพลงอื่นๆแล้วก็เพลง title อย่างเพลง Girls เนี่ยอย่าลืมนะครับ stream เพลงกันเยอะๆแล้วก็มาปั่นวิวเพลง Girls ใน YouTube เนี่ยให้กับ aespa กันด้วย หลังจากที่มีการให้สัมภาษณ์นี้ออกมานะครับแฟนๆหลายๆคนเนี่ยก็ออกมาแซว aespa กันว่าเพลงที่ไม่ได้ชอบนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเพลงที่ดังแล้วก็ปังมากๆเหมือนกับ Next Level ก็ได้ เนื่องจากว่าตัว teaser นะครับที่ปล่อยออกมาก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งทำนองเพลงทั้งท่อนร้องที่เปิดเผยมาแฟนๆหลายๆคนเนี่ยชื่นชอบมากๆ แล้วก็คาดเดากันว่าเพลงนี้นั้นเนี่ยจะไม่ได้เบียวเหมือนเพลงอื่นๆ ก่อนหน้านี้ที่ปล่อยออกมา ซึ่งแฟนๆเนี่ยก็บอกกันนะครับว่าถ้าหากเพลงนี้เนี่ยไม่ได้เบียวมากมายอะไรขนาดนั้นสาวๆเนี่ยเลยไม่เลือกที่จะเป็นเพลงที่ชอบที่สุดในอัลบั้มหรือเปล่า เพราะว่าตั้งแต่เดบิวต์มาจนถึงตอนนี้นะครับอาจจะเสพติดเพลงเบียวๆไปแล้วก็ได้ ถ้าหากเพลงนี้ไม่เบียวมากสาวๆก็เลยบอกว่าเพลงนี้เนี่ยไม่ค่อยถูกจริตกับพวกเธอสักเท่าไหร่ ซึ่งแฟนๆเนี่ยก็คาดหวังกันแล้วนะครับว่าเพลงนี้จะต้องเป็นเพลงที่ปังมากๆแน่นอน หลังจากนี้ไปเนี่ยก็มารอติดตามกันนะครับในเวลา 11 นาฬิกาของทางประเทศไทยของเราทั้ง MV แล้วก็เพลงรวมไปถึงเพลงอื่นๆในอัลบั้มของ aespa นั้นกับมินิอัลบั้มที่ 2 ที่มีชื่อว่า Girls เนี่ยจะปล่อยออกมาให้ทุกคนได้ติดตามแล้วก็ได้รับฟังได้รับชม MV กันแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้บ้างมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลย แล้วก็มารอเขาดาวไปพร้อมๆกันนะครับกับการปล่อยเพลงแล้วก็ MV ของสาวๆ aespa กับเพลงที่มีชื่อว่า Girls แล้วก็มินิอัลบั้มที่ 2 ของ aespa นะครับ Girls สำหรับคลิปนี้OMK K-pop ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับ aespa กับการ comeback ครั้งนี้ด้วย พวกเธอจะกลับมาให้แฟนๆเนี่ยได้หายคิดถึงกันแล้ว พร้อมกลับมาสานต่อตำนานการล่างูดำนะครับ มารอดูกันดีกว่า ว่าใน MV ครั้งนี้เนี่ยจะมีเรื่องราวอะไรให้พวกเราได้ติดตามกันอีกบ้าง จะไปถึงบ้านของงูดำเพื่อไปกระชากหัวใจงูดำออกมา หรือว่าจะไปจัดการกับปีศาจตัวใหม่ เรื่องราวของสาวกวางยานั้นจะเป็นยังไงนะครับไอของแต่ละคนจะกลับมาช่วยกันขนาดไหน และนาวิสของเรานะครับจะกลับมาเกิดใหม่หรือเปล่ามารอลุ้นแล้วก็มารอดูไปพร้อมๆกันใน MV ของสาวๆ aespa กับเพลง Girls กันนะครับ
สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง anyeong ae ของเราไปด้วยนะครับสำหรับในคลิปต่อไปเราจะนำเอาเรื่องราวอะไรที่เกี่ยวข้องกับ aespa มาเล่าให้ทุกคนฟังกันแบบนี้อีกก็รอติดตามกันไว้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่ในโลกกวางยาคลิปหน้าสวัสดีครับ 안녕.